เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง อุบายธรรมอันลึกซึ้งของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเพจ หลวงปู่ดู่ อาจารย์สุภรัตน์หลวงตาหมา ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ การไปวัดไปไหว้พระ ตลอดจนการสนทนาธรรมกับท่าน สมควรที่จะต้องมีความตั้งใจ และเตรียมใจให้พร้อม ที่จะรับธรรมจากท่าน มิฉะนั้นแล้ว อาจเกิดเป็นโทษได้ดังเรื่องต่อไปนี้ ปกติหลวงปู่ดู่ ท่านมีเมตตา อบรมสั่งสอนศิษย์ และสนทนาธรรมกับผู้สนใจตลอดมา วันหนึ่งมีผู้มากราบนมัสการท่าน และเรียนถามปัญหาต่างๆ จากนั้นจึงกลับไป หลวงปู่ท่านได้ยกเป็นคติเตือนใจให้อาจารย์สุภรัตน์ฟังว่า คนเมื่อกี้ หากไปเจอพระดีละก็ ลงนรก ไม่ไปสวรรค์นิพพานหรอก อาจารย์สุภรัตน์จึงเรียนถามท่านว่า เพราะเหตุใดครับ ท่านตอบว่า ก็ไปปรามาสพระนั่นน่ะสิ ไม่ได้ไปเอาธรรมจากท่าน หลวงปู่เคยกล่าวเตือนพวกเราไว้ว่า การไปอยู่กับพระอรหันต์ อย่าอยู่กับท่านนาน เพราะเมื่อเกิดความมักคุณแล้ว มักทำให้ลืมตัวเห็นท่านเป็นเพื่อนเล่น คุยเล่นหัวท่านบ้าง ให้ท่านเหาะให้ดูบ้าง ถึงกับออกปากใช้ท่านเลยก็มี การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการปรามาสพระ ลบหลู่ครูอาจารย์และเป็นบาปมาก ปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานได้ จึงขอให้พวกเรา สำรวมระวังให้ดี วันหนึ่ง อาจารย์สุภรัตน์ได้ไปกราบนมัสการท่านที่วัด แล้วพูดว่า หลวงพ่อครับ ผมขอขมาโทษ ถ้าเคยคิดล่วงเกินไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ หลวงปู่ท่านยิ้มตอบว่า วันที่แกบวช แล้วจะมาปฏิบัติกับข้าใช่ไหม เพราะแกคิดว่าข้าสู้อาจารย์แกไม่ได้ จริงๆแล้วข้าก็ไม่มีอะไรจริงๆ เป็นพระธรรมดาธรรมดา อาจารย์สุภรัตน์เรียนถามหลวงปู่ว่า ตอนนั้นคิดจริงๆ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว ตามหาตั้งนานกว่าจะได้พบ ขอหลวงพ่อเมตตาด้วย หลวงปู่ท่านพูดขึ้นว่า คนเราถ้าคิดดีเขาเรียกว่าลดทิฏฐิมานะ ข้าไม่มีโทษมีภัยกับใคร และไม่ถือ เพราะว่าทำให้หนัก ถือมากหนักมาก ขออนุโมทนากับแกด้วย ขอให้รุ่งเรืองในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป อาจารย์สุภรัตน์ก้มกราบหลวงปู่ พร้อมสำนึกและรู้สึกถึงญาณของท่าน แจ่มใสจริงๆ อุบายธรรมอันลึกซึ้งของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่เป็นผู้ที่มีอุบายธรรมลึกซึ้ง สามารถขัดเกลาจิตใจคนอย่างค่อยเป็นค่อยไป มิได้เร่งรัดเอาผล เช่นครั้งหนึ่ง มีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อนซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่าน สนทนากันได้สักพักหนึ่ง นักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่า จะให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไง ก็ผมยังกินเหล้าเมาอยู่นี่ครับ หลวงปู่ดู่ท่านก็ตอบว่า เอ็งจะกินก็กินไปสิ ข้าไม่ว่า แต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละ5 นาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่า นั่งสมาธิแค่วันละ5 นาที ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร จึงได้ตอบปากรับคำจากหลวงปู่ ด้วยความที่เป็นคนมีนิสัยทำอะไรทำจริง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอเรื่อยมา มิได้ขาดแม้แต่วันเดียว บางครั้งถึงกับงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆ เพราะได้เวลานั่งปฏิบัติ จิตของเขาเริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบ จากการที่จิตเป็นสมาธิ ไม่ช้าไม่นาน เขาก็สามารถเลิกเหล้าได้โดยไม่รู้ตัว โดยอุบายธรรมที่น้อมนำมาจากหลวงปู่ ต่อมาเขาได้มีโอกาสมานมัสการกราบหลวงปู่อีกครั้ง ทีนี้หลวงปู่ดู่ท่านให้โอวาทว่า ที่แกปฏิบัติอยู่ ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้า แต่เพื่อตัวแกเอง คำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้น ถัดจากนั้นอีกประมาณ5 ปี เขาผู้ที่อดีตเคยเป็นนักเลงเหล้า ก็ละจากเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิต ตั้งใจปฏิบัติธรรม นับจากวันนั้นสืบมาจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370